สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า
ชุมชนตำบลบ้านแหลม สวัสดีจ้า
สวัสดีครับสวัสดีครับ
โต๊ะละเอ่อโต๊ะละเก้าท่านนะครับ
โต๊ะหนึ่งเก้าท่านนะครับโต๊ะหนึ่งเก้าท่านนั่งตามเก้าอี้เลยครับด้านหน้าให้เต็มก่อนแล้วก็ไล่ไปด้านด้านหลังนะครับ
เดี๋ยวใครนั่งด้านหน้ามีลอตเตอรี่แจกให้นะเห็น
มีรางวัลให้ด้วย
ใช่ใช่ลอตเตอรี่แจกให้
ครับครับ
ที่ออกไปแล้วเมื่อสองวันที่ผ่านมานะครับ
ตัวหน้ายังยังขาดครับตัวหน้ายัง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 ไม่เต็มนะครับเดี๋ยวจะจะไม่มีที่นั่งนะครับด้านหลังเชิญมาด้านหน้าเลยครับด้านหน้าเลยครับ ด้านหน้ายังขาดเยอะนะครับด้านหน้านี้สองโต๊ะยังมีเหลืออยู่
ฮัลโหลครับ ไม่ไมค์ผมไม่ค่อยดี ไมค์ผมไม่ค่อยดีนะ ฮัลโหลครับมันมีเสียง